เศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญหลายประการดังต่อไปนี้ 1. ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ลักษณะภูมิประเทศของสุโขทัยประกอบด้วยที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบเชิงเขา โดยเฉพาะที่ราบลุ่มแม่น้ำมีแม่น้ำที่สำคัญถึง3สาย ได้แก่ แม่น้ำปิง ไหลผ่านจังหวัดตากและกำแพงเพชร แม่น้ำยม ไหลผ่านศรีสัชนาลัยและสุโขทัย แม่น้ำน่าน ไหลผ่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและพิจิตร บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำแต่ละสายทั้งสองฝั่งเป็นแหล่งเพาะปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และทำการประมงตลอดทั้งเป็นบริเวณที่ตั้งบ้านเรือนของราษฎรในสมัยสุโขทัย ประการที่ 2 ด้านทรัพยากรธรรมชาติ เนื่องจากสุโขทัยมีแม่น้ำหลายสายซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้สุโขทัยมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ประกอบด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติ มีการทำไร่ทำสวน 3. ด้านความสามารถของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ของสุโขทัยทรงเอาใจใส่ทำนุบำรุงบ้านเมืองในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ พยายามที่จะทำนุบำรุงบ้านเมืองโดยการส่งเสริมด้านการเกษตรในด้านต่างๆ เช่น การสร้างระบบการชลประทานมาช่วยการเกษตร เช่น การสร้างเขื่อน ขุดคูคลอง สำหรับกักเก็บน้ำเพื่อส่งน้ำไปใช้ในการเกษตร สำหรับเขื่อนที่สร้างขึ้นเพื่อการชลประทานเรียกว่าสรีดพงษ์หรือทำนบพระร่วง ลักษณะทางเศรษฐกิจของสุโขทัย สุโขทัยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ พื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ 1. ด้านเกษตรกรรม เป็นอาชีพหลักของประชาชนในสุโขทัย พืชที่ปลูกมากคือข้าว นอกจากนั้นก็ปลูกพืชไร่ พืชสวน โดยแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญคือ ที่ราบลุ่มแม่น้ำปิง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน บริเวณเมืองสุโขทัย เมืองสองแคว ซากังราว ตาก และศรีสัชนาลัย 2. ด้านการหัตถกรรม การหัตถกรรมมีชื่อเสียงมากที่สุดของสุโขทัย และมีการผลิตเพื่อส่งออกได้แก่ เครื่องปั้นดินเผา มีการผลิตพวกถ้วยชาม โอ่ง ไห และกระปุกต่างๆ เมื่อมีการติดต่อค้าขายกับจีนได้มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับรูปแบบและลวดลายต่างๆ ให้สวยงามยิ่งขึ้น เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ โดยทั่วไปเรียกเครื่องปั้นดินเผาในยุคนี้เรียกว่า เครื่องสังคโลก ซึ่งมีแหล่งผลิตที่สำคัญอยู่2แห่ง คือกรุงสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย 3. ด้านการค้าขาย ในสมัยสุโขทัยมีการค้าขายในลักษณะที่เรียกว่าเป็นการค้าแบบเสรี เพราะได้รับการสนับสนุนจากทางสุโขทัยเป็นอย่างดี การค้าขายในสมัยสุโขทัยแบ่งได้เป็นสองลักษณะคือ 1. การค้าขายภายในประเทศ คือการค้าขายตามตลาดนัดและตามตลาดประสาน โดยมีสินค้าสำคัญได้แก่ข้าว ผลไม้ต่างๆ เครื่องจักสาน ผ้า เครื่องถ้วยชาม มีด พร้า นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าเร่ที่ขายหรือแลกเปลี่ยนสินค้าไปยังหมู่บ้านหรือเมืองต่างๆด้วย โดยติดต่อค้าขายได้ทั้งทางบกและทางน้ำ สำหรับถนนจะใช้ถนนพระร่วง จากกำแพงเพชรผ่านเมืองสุโขทัยถึงศรีสัชนาลัย 2. ด้านการค้ากับต่างประเทศ โดยมีการติดต่อค้าขายกับหลายประเทศ เช่น จีน ญี่ปุ่น มาลายู ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย สินค้าที่นำไปขายมีหลายชนิด ที่รู้จักกันมากที่สุดคือ เครื่องสังคโลก ที่มีลักษณะและรูปแบบที่แตกต่างกัน มีลวดลายและขนาดต่างกัน แต่สีที่ใช้เคลือบมักเป็นสีเขียวไก่กาและสีน้ำตาล นอกจากเครื่องสังคโลกแล้วสินค้าอื่นๆที่ทำรายได้ให้กับสุโขทัยได้แก่ พวกของป่า เช่น หนังสัตว์ เขาสัตว์ นอแรด งาช้าง ไม้ฝาง และกฤษณาเป็นต้น ส่วนสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศที่สำคัญในสมัยสุโขทัยได้แก่ ผ้าไหม ผ้าแพร ผ้าต่วน เครื่องเหล็ก และอาวุธต่างๆ ระบบเงินตราในสมัยสุโขทัย การที่สุโขทัยนำเงินตรามาใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างหนึ่ง เพราะทำให้เกิดความสะดวกในการซื้อขายและชำระหนี้ สุโขทัยได้นำแร่เงินมาใช้ทำเป็นเงินตราเรียกว่า เงินพดด้วง แบ่งออกเป็นสลึง บาท และตำลึง ส่วนเงินตราที่มีค่าน้อยที่สุดคือ เบี้ยที่ทำจากหอย เรียกว่าหอยเบี้ย สมัยที่เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองที่สุดในสุโขทัยคือ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพราะมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ เช่น มอญ จีน อินเดีย และอาหรับ เป็นต้น ลักษณะทางสังคมสมัยสุโขทัย ในดินแดนที่เป็นอาณาจักรสุโขทัยนั้นเป็นที่อยู่ของขอมมาก่อน เมื่อได้กำจัดอิทธิพลของขอมจึงได้ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมา สุโขทัยมีการแบ่งลักษณะชนชั้นทางสังคมเป็นสองกลุ่มใหญ่คือ 1. ชนชั้นปกครอง ประกอบด้วยพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ เจ้านายหรือขุนนาง โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของอาณาจักร เป็นผู้นำของประเทศ และมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ส่วนพระบรมวงศานุวงศ์และเจ้านายมีหน้าที่ช่วยเหลือพระมหากษัตริย์ในด้านการปกครองเป็นต้น 2. ราษฎรหรือประชาชน คือคนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งเป็นชนชั้นถูกปกครองเรียกว่าไพร่หรือไพร่ฟ้า โดยมีคนนำมาใช้เรียกชนชั้นนี้ว่าถ้วยลูกบ้านลูกเมืองไพร่ฟ้าข้าไทย ชนกลุ่มนี้เมื่อยามสงครามชายฉกรรจ์จะต้องเป็นทหารเข้าช่วยรบเพื่อป้องกันประเทศ แต่ในยามที่บ้านเมืองสงบมีหน้าที่ประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัว และสละแรงงานในการช่วยเหลือสังคม สำหรับประชาชนที่มีฐานะต่ำกว่าประชาชนทั่วไปคือ ทาส เป็นผู้ที่ขายตนเองแก่นายเงินหรือเป็นทาสเชลยที่ถูกกวาดต้อนมา ส่วนชนชั้นพิเศษในสังคมสุโขทัยคือพระสงฆ์ ซึ่งได้รับการยกย่องและยอมรับจากราษฎรเป็นอย่างมาก เพราะเป็นผู้เผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะเป็นผู้ประพฤติธรรม นอกจากนี้ยังมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยในสุโขทัยที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารคือชาวต่างชาติจากราชอาณาจักรอื่นๆ ลักษณะทางวัฒนธรรม อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองมายาวนาน ได้สร้างศิลปะวัฒนธรรมต่างๆมากมายที่เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบันที่สำคัญเช่น ด้านศาสนา เมื่อมีการตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนั้น ประชาชนนับถือผีสางเทวดา จนกระทั่งพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงนำพระพุทธศาสนาแบบหินยานตามลัทธิลังกาวงศ์เข้ามาเผยแผ่ในสุโขทัย เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าพระสงฆ์ของสายนี้มีความรู้และเคร่งวินัย มีหลักปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้บำรุงพระพุทธศาสนาแบบหินยาน ลัทธิลังกาวงศ์สืบต่อมาจนเกิดความมั่นคงอย่างแพร่หลาย จนทำให้ประชาชนในสุโขทัยมีศาสนาพุทธเป็นที่พึ่งทางใจมาจนถึงทุกวันนี้ ด้านศิลปกรรม ในสมัยสุโขทัยมีช่างชำนาญด้านศิลปกรรมอยู่หลายสาขา เช่น สาขาสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม ศิลปกรรมในสมัยสุโขทัยนับได้ว่าเป็นมรดกทางสังคมที่สำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน ศิลปกรรมในสมัยสุโขทัยเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา โดยระยะแรกๆได้รับอิทธิพลจากขอม ต่อมาได้ดัดแปลงให้เป็นแบบของตนเองเรียกว่าแบบของสุโขทัย เป็นศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองและเป็นศิลปะที่งดงามมากที่สุด ลักษณะศิลปกรรมในสมัยสุโขทัยที่สำคัญที่มีอยู่มาจนถึงปัจจุบันได้แก่ 1. สถาปัตยกรรม เป็นสิ่งก่อสร้างซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาและจากต่างชาติ โดยมีการพัฒนาเป็นของตนเองที่เป็นแบบสุโขทัยโดยเฉพาะ เช่น เจดีย์แบบสุโขทัยแท้ เป็นเจดีย์ที่มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมจำนวน3ชั้นซ้อนกัน องค์เจดีย์มีลักษณะทรงกลม ปลายเจดีย์มีลักษณะรูปแบบบัวตูม หรือเรียกว่า รูปทรงพุ่มข้าวบิน เช่น เจดีย์ที่วัดเจ็ดแถว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย และเจดีย์กลางของวัดมหาธาตุ เมืองสุโขทัย เป็นต้น เจดีย์ทรงกลมแบบลังกา ลักษณะรูปทรงเจดีย์แบบนี้ได้ดัดแปลงมาจากเจดีย์แบบลังกา โดยมีส่วนล่างขององค์ระฆังเป็นลายกลีบบัว และตัวเจดีย์เป็นรูปทรงกลม เจดีย์แบบศรีวิชัย ลักษณะรูปทรงเจดีย์แบบศรีวิชัยนั้น พื้นฐานทำเป็นสี่เหลี่ยมและองค์ระฆังสูง ตอนบนเป็นพระเจดีย์ทรงกลมแบบลังกา มีเจดีย์องค์เล็กๆ ประกอบด้วยทั้งสี่มุม บางองค์มีคูหาประดิษฐ์ตรงฐานพระพุทธรูปด้วย 2. ด้านประติมากรรม ประติมากรรมเป็นศิลปะแบบสุโขทัยที่ได้รับความนิยมและมีลักษณะที่มีความงดงามมาก ได้แก่ การหล่อพระพุทธรูปโลหะผสมสำริด และมีการสร้างพระพุทธรูปปางมาลาวิชัย ประทับขัดสมาธิราบ 3. ด้านจิตรกรรม จิตรกรรมที่พบในสุโขทัยมีทั้งลายเส้นและภาพสีฝุ่น มีภาพที่เขียนลงบนแผ่นหินชนวน สำหรับงานสาขาจิตรกรรมที่พบเป็นภาพจำหลักลายเส้น เป็นภาพชาดกพบที่วัดศรีชุมเมืองพิษณุโลก ด้านภาษาและวรรณกรรม การประดิษฐ์อักษรไทยของพ่อขุนรามคำแหง นับว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของไทย เพราะการประดิษฐ์อักษรไทยทำให้คนไทยมีอักษรขึ้นมาใช้เป็นของตนเอง วรรณกรรมที่สำคัญสมัยสุโขทัย 1. ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง โดยทั่วไปเรียกว่าจารึกหลักที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีสำคัญ ที่ทำให้เราทราบถึงเรื่องราวต่างๆของอาณาจักรสุโขทัย ระบบเศรษฐกิจ ความอุดมสมบูรณ์ การปกครองในสมัยสุโขทัย พระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง เรื่องราวเกี่ยวกับการประดิษฐ์อักษรไทย 2. ไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถา ซึ่งแต่งโดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย เป็นการสอนในเรื่องบาปบุญ การทำดีทำชั่ว 3. ตำรับนางนพมาศ เป็นหนังสือที่แต่งโดยนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เป็นหนังสือเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของกรุงสุโขทัย และให้ความรู้เกี่ยวกับการศึกษาของสตรี ขนบธรรมเนียมประเพณีสมัยสุโขทัย ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สำคัญ เช่น การละเล่นรื่นเริง ประเพณีการละเล่นต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน หลายชนิดที่เชื่อกันว่าได้แบบอย่างมาจากสุโขทัย เช่น การละเล่นรื่นเริงในงานออกพรรษา พิธีลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงที่มีอยู่ในปัจจุบันเชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัย พระราชพิธีต่างๆ เชื่อกันว่าพระราชพิธีต่างๆหลายอย่างที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สืบทอดกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เช่น พิธีลอยดวงประทีปหรือลอยกระทง พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และพระราชพิธีพืชมงคลเป็นต้นจบการเรียนรู้เรื่องพัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคมสมัยสุโขทัยไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย